สวัสดีครับวันนี้เป็นกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียนของพี่นิวและพี่แบงค์นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องนินิวเด็กแสบนะครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นกีฬาสีของ พี่นิวและก็น้องแบงค์นะครับที่โรงเรียนของน้องแบงค์และพี่นิวนะครับวันนี้นะครับน้องนิวอยู่สีเขียวน้องแบงค์ก็อยู่สีเขียวเช่นกันนะครับมาเดินผ่านกล้องไปไม่มองกล้องเลยครับทุกคน ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูพี่แบงค์กันนะครับว่า พี่แบงค์จะอยู่ตรงไหนของขบวนนี้นะครับทุกคน มานี่ขบวนสีเขียวมาแล้วครับทุกคนนี่น้องดัมเมเยอร์น้องถือป้ายน่ารักจังเลยครับ
ใช่ครับ
นี่ดูหนุ่มๆครับทุกคนว้า
ทหารมีตำรวจ
ว
มีนักบินด้วยครับทุกคนโอ
มาแล้วครับขบวนของน้องแบงค์
้ สวัสดีครับคุณตำรวจอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทหารสวัสดีครับ เดี๋ยวครับ พี่แบงค์อยู่ไหนพี่แบงค์อ่ะ นี่ครับนี่อันนี้จะเป็นขบวนของทางโรงเรียนของพี่นิวแล้วก็น้องแบงค์นะครับ เรายังไม่เจอน้องแบงค์นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าน้องแบงค์จะอยู่ตรงไหน ตอนนี้สีเขียวพึบเลยครับทุกคน น้องแบงค์น่าจะอยู่ข้างหลังนะครับเป็นพี่ป.1 ลูกพี่ครับร้อนไหมครับ ฮ้อนละ
ใครเจอพี่แบงค์แล้วบ้าง
เดี๋ยวนะครับ
มีใครเจอพี่แบงค์ไหม
เรายังไม่เจอน้องนู้นอันนู้นพี่เบลล่า พี่เบลล่า พี่เบลล่า อันนี้ครับอันนี้คืออ๋อ น้องแบงค์มาแล้วนะครับทุกคน น้องแบงค์อยู่สีเขียวเดียวสีเดียวกับพี่นิวเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นขบวนสีเหลืองครับทุกคน เฮ้ยพี่แต่งตัวสวยมาก อุ้ยน้องสวยมากเลยครับ
ปีนี้อุปกรณ์พร้อม น้องอนุบาลมีหมวกด้วย แต่ละคณะสีนะคะ ปีนี้จัดรูปแบบ ของขบวน
นี่ครับทุกคนอันนี้สีเขียวของพี่แบงค์มาแล้วนะครับของพี่แบงค์กับพี่นิวนะครับ อ้าวพี่นิวเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับ โอ้ดูน้องตัวเล็กครับ
นะคะน้องๆอนุบาลเก่งมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามารับชมนะครับน้องเชียร์ลีดเดอร์นะครับก็คือสีเขียวสีของพี่นิวเองนะครับ ดูนะครับพี่นิวนะครับจะเต้นสวย และสมกับที่พี่นิวนะครับแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5แล้วก็ซ้อมมา1 เดือนเต็มๆนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาตัดดูนะครับนักกีฬาฟุตซอลของเรานะครับน้องแบงค์นะครับทำการแข่งขันด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอล น้องป.1 นะครับทุกคน
แข่งบอลเหรอครับแข่งฟุตซอลครับ
หันหันหันเลือกหัน
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เอาละวะ
สตังค์ครับชื่ออะไรครับ
นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอาครับ
เขามีเขาอยู่นะ
สตังค์พร้อมไหมนะสตังค์ คิดว่าจะยิงได้ไหมครับสตังค์เล่นกองหลังหรือกองหน้าครับผม
ลูกละ100
แล้วแบงค์เล่นอะไรครับ โอ้โห
อ้าวเร็วเร็วเร็วมา
เกตสี่รออยู่นะคะเกตสี่
มองดูกล้องเลย
เอาแล้วมาเอา แฮนด์บอล
ถอยถอย
แบงค์โดง
ฟังเสียงนกหวีดเดี๋ยวลูกฟังเสียงนกหวีดก่อนฟังเสียงนกหวีด เอาเฮ้ยเอามามา เอาแล้วเอา ฟังเสียงนกหวีดนะลูก เอาออก เอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วซ้ำซ้ำเป้าซ้ำเป้าซ้ำไม่ซ้ำซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำโอ้โห ซ้ำไม่ซ้ำซ้ำไม่ซ้ำเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วออก เอาดูเขียวดูเอาเข้า เอาเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าออกเตะมุมฟังเสียงนกหวีดเลยไปนะเอาฟังเสียงเตะให้เข้าเอาเตะไหนเตะเข้าเอาเตะเตะเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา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 เฮ้เฮ้เฮ้
อ้าวยุ่งแล้วครับทุกคนตอนนี้สีเหลืองนำไปแล้วครับ1-0โอ้โห
เอาแล้วครับ1-1ครูเพชรดาว่าไง
และสีเขียวก็ตีเสมอเป็น1-1นะครับจากเบอร์ 13สีเขียวนะครับน้องแบงค์ของเรา
1-1แล้วนี่ เอามา
นั่นเองนะครับทุกคนอ้าวตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1แล้วนะครับ
อย่ามัวมา เอาดูเขียวดูเอาเข้า
และจบเกมการแข่งขันนะครับสีเขียวกับสีเหลืองเสมอกันไป
เอาเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
1-1นะครับเพราะฉะนั้นต้องยิงจุดโทษหาผู้ชนะนะครับทุกคนน้องแบงค์ขอเป็นผู้รักษาประตูเองนะ
สำหรับการยิงจุดโทษนะครับ
เอาคนไหนเตะเดี๋ยวฟังเสียงนกหวีดนะลูก
ครับ สีเหลืองเป็นผู้ยิงก่อนนะครับตอนนี้สีเหลืองยิงจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ
เดี๋ยว เสียงนกหวีดรู้ป่ะ
มาดูกันครับสำหรับผู้รักษาประตูของสีเขียวจะเซฟไว้ได้หรือเปล่า กรรมการเป่านกหวีดอ้าว super save ครับน้องแบงค์เซฟไว้ได้ครับทุกคนสุดยอดไหมครับ นี่ตอนนี้สีเขียวออกนำไป2-1แล้วครับ มา พอเซฟได้น้องแบงค์ขอยิงเองเลยครับยิงเข้าไปแล้วครับตอนนี้สีเขียวนำไปแล้วครับ3-1นะครับทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยครับ แล้วก็สำหรับ สีเขียวนะครับ ถ้ายิงเข้าลูกนี้นะครับลูกสุดท้ายนะจะเป็นผู้ชนะนะครับมาดูกันนะครับว่าสีเขียวจะทำได้หรือเปล่าครับทุกคน นกหวีดเป่าสีเขียวยิงเข้าไปแล้วครับทุกคนโอ้โห
เข้าเลยเสื้อเขียวชนะ
จบการแข่งขันนะครับสำหรับฟุตบอลนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1ระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองนะครับสีเขียวชนะจุดโทษไปนะครับและหลังจากน้องแบงค์แข่งฟุตบอลฟุตซอลเสร็จนะครับทุกคนแล้วก็นี่น้องแบงค์ก็ลงการแข่งขันนะครับ
ทุกค น
ตีปี๊บครับทุกคนมาดูกันว่าน้องแบงค์ จะตีได้หรือไม่นะครับแล้วก็สีเขียวของน้องแบงค์นะครับจะเป็นผู้ชนะหรือเปล่า
ไป
เดี๋ยวรอรับชมกันเลยนะครับ
ไปแล้วครับน้องแบงค์
เอาไปแล้วครับน้องแบงค์ไปแล้วครับตอนนี้น้องแบงค์นำโด่งไปเลยครับตอนนี้ดูครับน้องแบงค์โอ้พูดผิดแล้วครับน้องแบงค์เดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับจะตีโดนหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับทุกคนนี่น้องแบงค์ถึงคนแรกอ้าวสีเหลืองตีไปแล้ว1คนครับถ้าใครตีอีกคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับทุกคนอ้าวน้องแบงค์น้องแบงค์
เอาสีเหลืองไปแล้
น้องแบงค์ก็ยังไม่ตีครับตอนนี้สีเหลืองตีไปแล้วนะครับสีเหลืองชนะน้องแบงค์ไปแล้วนะครับโอ้โหน้องแบงค์ไปถึง
ว
น้องแบงค์ตีไม่ถูกครับ
คนแรกเลยนะครับแต่น้องแบงค์ตีไม่โดนนะครับทุกคนสงสัยจะมองไม่เห็นนะครับโอ้โหน้องแบงค์แพ้ไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน
น้องแบงค์ทำไมตีไม่ถูกอ่ะ
เราตัดมาที่สาวเชียร์ลีดเดอร์สีเขียวนะครับ มาเชียร์กันต่อเลยนะครับสำหรับสีเขียวสีของน้องนิวนี่เองนะครับ มาไปรับชมสาวเชียร์ลีดเดอร์กันต่อเลยครับ แล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับกีฬาสีภายในโรงเรียนนะครับของโรงเรียนพี่นิวและน้องแบงค์นะครับตอนนี้ก็มารับรางวัลกันนะครับนี่น้องแบงค์นะครับรับรางวัลนะครับนักฟุตบอลนะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับรับถ้วยไปเลยนะครับโอ้โหยิ้มแก้มปิเลยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยน้องแบงค์ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับกีฬาสีภายในโรงเรียนนะครับสำหรับพี่นิวและน้องแบงค์นะครับต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับไปแล้วครับ